อ่านะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จะมาเกียนเกียนไก่บ้านคนหนึ่งนะครับ บ้านของ บ้านของใครอะเมฆเมฆบ้านใคร
ไอ้ เจ ยู อะไรนั่นแหละ ไม่รู้จักเหมือนกัน
เจเนี่ยนู่นนะครับเจ้าของบ้านนู้นนะครับ ฟันไก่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 เฮ้ยใหญ่มันรู้นะ <laughs> เดี๋ยวก็เฟนฟันไก่ช่วยฟันช่วยกันช่วยกันนะครับมันมัน
มามาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยว ไอ้ยิงโดนตัวเอง
มันปั๊มไก่นะครับเออปะฆ่าไก่ไก่ละปอ
เออ
ทีทีระเบิดทีไก่บินได้ <laughs> เชื่อป่ะ เฮ้ยเมฆมีทีนทีวางทีนทีไม่ได้เนาะ
วางไม่ได้
นะครับเจ้าของบ้านก็ไม่รู้ตัวนะครับว่าเฮ้ยเฮ้ยมันลงมาแล้วมั้ง
เฮ้ยไม่เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยจีวีกับโฮมโฮมโฮม โฮมไอ้โฮม โฮมโฮมแล้ว โฮมแล้วโฮมแล้วโฮมแล้ว โฮมแล้ว หาชิปเป่งเลย เฮ้ยเฮ้ย เจ็บอะไร
เก็บ เก็บเก็บเพลินเลยนะ
เฮ้ยมันรู้แล้วมันรู้แล้วว่าเราฆ่าแล้วใช่ไหม
ยังยังยังไม่แน่ยังไม่แน่
ไม่แน่
ยังไม่แน่ยังแน่ยังไม่แน่ยังไม่แน่เท่าไหร่
เฮ้ยไปไปอีกรอบละ
เดี๋ยวดิมันอยู่มันอาจจะเฝ้าเล้ามันอยู่ก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคิวไก่เราเราก่อน
เก็บเอามา อย่า ไม่ดีอุตส่าห์นั่งปั๊มไว้เมื่อยมือเลย
ไก่แหลกไก่แหลกไก่เยอะเกิน
เฮ้ยไม่ต้องปั๊ม
นะครับนี่ก็คือฟาร์มไก่ของพวกเรานะครับ ไก่สามัคคีกลมเกลียวนะครับรักกันมากนะครับ เย
ถ่ายรูป้อ้าวกำถ่ายรูปลงเฟซ
ถ่ายรูป action เย้หล่อเลย
เรียบร้อย
ไป
เรียบร้อย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นะครับก็ไม่สงสัยนะครับไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเราขึ้นลงได้ไงนะครับ นะครับเราเราเราเทพนะครับ
เรา professional
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยไปฆ่าไก่ต่อเร็ว
เดี๋ยวนี้ดูก่อนว่ามันอยู่หรือเปล่าทิ้งของอยู่
โหได้เนื้อไก่มาเยอะแยะเลยเดี๋ยวไปเก็บของก่อน นะครับ นะครับใครที่สนใจที่จะมาเล่น เซิร์ฟเดียวกับพวกเรานะครับก็เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ พี ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ทิ้ง ไอ พี ทิ้ง ไอพี
ดาบศักดิ์สิทธิ์สี่กระเด็นกับสองดาบใครวะ
โยโฮโยโฮ นี่นะก็คือบ้านของพวกเรานะครับ
ไม่รู้ ทิ้ง
ชึบชึบโอเค ปลูกข้าวก่อน
เอ้ยเดี๋ยวข้าไปรอแล้วกัน
โอเคโอเค
ข้าจำทางไปบ้านมันได้อยู่
โอเค นะครับ ใครที่จะ ผมจะ บอกเทคนิคนะครับ สำหรับใครที่ ทะเลาะกันหรือจะอะไรกันนะครับ นี่ครับ เรียงดาบไว้นะครับ สามดาบเลยนะครับ ตามความเทพนะครับ เอาดาบ ดาบเทพๆนะครับ ไว้อันแรกนะครับ ดาบกากก็สองสามไป ถ้ามีธนูก็ไว้อันที่สุดท้ายเลยนะครับ พอโจมตีก็ หนึ่งสองสามครับ ปุ๊บปุ๊บฟัน จุ๊บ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  อย่างนี้นะครับ skill สี่ครับ อ้าว จุ๊บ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  อย่างนี้นะครับ
เราตายใช่ไหม
<laughs> เราก็ตาย
เพราะมันโหดกว่า ไปแล้ว
ไม่เป็นไร แต่ไก่นี่เราไม่ได้ เรา เราต้องฆ่าไก่
เฮ้ยไกลไกลไกล
เฮ้ย เดี๋ยว ที พี ดึงไปด้วย
ซุ่มยิงซุ่มยิง เฮ้ยเราต้องซุ่มยิงเขาแล้วล่ะอันเนี้ย เฮ้ยมันไม่ได้อยู่ข้างบนแล้วเว้ยแบ็ค
มันอยู่ไหน มันอยู่ข้างล่างเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
เฮ้ย เร็วๆดิ มันไปอยู่ไหนช่างมันเถอะ
เดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันอยู่มันอยู่ข้างบนมันบนอยู่ข้างบน
กด R อีก มันชอบกด R ติดกด R อะไรไม่รู้
มันอยู่ข้างบนเลยแบ็ค
ผิดทาง เออ แป๊บนึงก็ ที พี ดึงไปเลย
กูลง กูลงไม่ได้กูไปไม่ได้
นะ
เออ
กำเลย
รอแม่งออกไปไกลๆก่อน
นะครับ ไอไอคน
คนซุ่มยิง
ไอคนที่เราจะเกรียนมันนะครับ มันชอบเกรียนนะ มันชอบฝัดชอบอะไรนะครับ เมื่อเช้าก็มีเรื่องกับมันนะครับ เฮ้ย มา มาโกงเหรอเนี่ย มาที่ไหนเนี่ย ขึ้นลิฟต์ อ้าว โปรเทคเมฆ เมฆ ที พี ดึงไปดิเมฆ ที พีดึงไป
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง S A X R O
เยี่ยม ตอนนี้เรากำลังซุ่มโจมตีอยู่ เฮ้ย เมฆอยู่ไหน
อยู่ตรงเนี้ย อยู่บนต้นไม้
นี่ครับ มัน มันจะมองไม่เห็นตัวเรานะครับ <laughs> เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว รู้ตัว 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 skill ครับ skill นี่ skill
โอ้ยทีเดียว ดอกเดียว ตอนนี้แหละ ไปเร็ว
ไปเลย เร็ว เฮ้ย เจ้าของบ้านมา
ใส่ชุดก่อนใส่ชุดใส่ชุด
ทักทาย
วิ่งหนีแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ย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 ไฟ โยโย่ เอ้ยเอ้ย มันรู้สึก ทักทาย ทักทาย รู้สึกมันจะไม่เล่น เราต้องใช้ skill สี่เอ้ย ทูขนูไม่ได้มา
ไม่ต้องแล้วล่ะกูลงฟาร์มไก่ได้แล้วล่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ซิกแซก บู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  skill skill นะครับ skill บูจิ๊บจิ๊บอ่า เห็นไหมครับ skill ตัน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  skill หนึ่ง skill หนึ่ง บูบูบู skill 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 นะครับ เออเวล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  ไก่บินได้ ไก่บินได้ แป๊บแป๊บ ไม่ต้องแป๊บแล้ว ไก่ไก่ เออ เมฆช่วยกันคิวดิ
ไม่เอาครับ
อุ้ยไก่โล่งเลย
<coughs> ดูต้นทางอยู่ดูต้นทางอยู่
เออเออเออโอ้คิวไก่มันเลยนะคิวไก่มัน คิวไก่มัน
เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งเล่นอยู่ข้างบนเว้ยมันวิ่งเล่นอยู่ข้างบน
เอ้ยเดี๋ยวมันจะมาฆ่าเราไง
ไอ้เอ้ยมันมา
เอ้ย อ่าชิปเป็กเลย เออ มาโก้ด้วย ไฟกำลังติดไก่เลยไก่ตาย
เออ
ไก่ตายโหมีโหแล้ว โหไม่มัน เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งพูดมันรู้ เฮ้ยไก่นายเป็นไร
ข้าวไก่เราหมดเลย
มดเลยมดเลย ดูมันแค่โอ้ตกภาษาไทย นายไก่ตาย ไก่เป็นไร ไก่เป็นไร ไก่หลับไป เอ้าเฮ้ยประตูปิด มันชิบ โหข้าวมันไหนจะโตนะ โหได้ไข่มาเยอะแยะแล้วน่ะ ไข่เต็มรัง เฮ้ยไม้อยู่ไหนวะ โอเค นะครับ นะครับก็เป็นเป็นช่วงนะครับช่วงฮาๆของพวกเรานะครับ
หนึ่งสองสามโอเคไปเลยเรียบร้อย
มันไปแล้วเหรอ
ไม่รู้ดิเดี๋ยวไปเช็คก่อนไปเช็คไปเช็คไปเช็ค
ว่าจะ
back กลับ back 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 เฮ้ยไก่หาย ไก่เหลือสามตัว
เฮ้ยใครฆ่าไก่
โอ้ไก่มันมาแล้วเว้ย มันแหลกมันแหลก มันยืนปั๊มอยู่
เฮ้ยไม่ได้เราปั๊มมั่ง
เฮ้ยเราปั๊มมาเรือ เราอยากได้เยอะๆโอ้โหเห็ดปั๊มมาให้หมด
เร็วดิ
ไปไหนอะ นี่ดีกว่าแว็กเราไปคิวของเราเองดีกว่า ไปเปล่าไปเปล่า
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรารออยู่น่ะ ลูกธนูหาย
ซื้อดิครับ
มีลูกหนึ่งเอาไว้คิว
ทุกคนยืนไว้อะไรให้ไก่สามวินาทีครับ
นี่ไง
หนึ่ง สองสาม โอเค อ่ะไว้อะไรโหทำตาม
ปัญญาอ่อนเหรอฮะ
เออทำตามอ่ะโหนุกจริงเลย
ปัญญาอ่อนเฮ้ยไม่ได้ไปฆ่ามันเลยมันเกรียนเฮ้ยไม่ได้ละ
นุกจริง ไม่ใช่อ่ะ
เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งมันไม่ยุ่งมันไม่ได้นะเรื่องนี้ เราไม่ไม่ชอบคนลอกเลียนแบบมันไม่ได้นะ อะไรทำไรทำไร โอ้โอ้โอ้ทำไรทำไรโอ้ อย่านะอย่านะ พีพีกันมะอย่างนั้นแล้วโหเจ๋งเลย เรามันนานแสนนาน <laughs> อย่าเจอ skill skill ไตเติ้ลเรา โอ้ยผิดที่
บักบัก เอ้ยเมื่อกี้ไปไหนวะลืม อ๋อจำได้ละ
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครแอะแอะ
นี่
ไก่ร้องไห้แอะแอะฮะ
นี่นี่
<coughs> เจอยังเจอนะไก่ไก่บินได้เอ้ยไก่บินได้ไก่บนหลังคาเย้ไก่บินได้ ไปไหนต่อ <coughs> อะไรไก่อ๋อไก่ยักษ์ย่างเฮ้ย ไก่แรก ที่จริงไก่มันมันไก่มันไม่ออกมาหรอกเนี่ยไอ้พวกเนี้ยออกมาเย่
ไม่แหลกนะ
รู้สึกไก่มันจะแออัดเดี๋ยวไปทำให้มันหายแออัดไหม
ไม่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 ต้องไม่ต้อง
<laughs> โหไม่ได้หรอกสักตัวก็ยังดีนะ
นี่ไอ้แบ็คมันคิวนี่
ก็ทีพีดึงไปดิ
เดี๋ยวดิกำลังหาทางอยู่
ไก่เห็นดาบเรืองแสงไหมเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยกันอันตราย บัวเห็ดเห็ดบัว
รอข้างล่าง
ยูฮู ยูฮู
รอข้างล่าง
ยูฮูยูฮู
รอคิวรอคิวรอคิว เดี๋ยวคิวหมดแล้วเว้ย
ทำไมวัวของใครน่ะ
วัวของเกาะ
เกาะอะไร เกาะของใครของใครของใคร
เกาะ ของข้า
เหรอ เฮ้ยไม่เอาหรอกคิววัวมันไม่ดี ต้องธนูเว้ย ฝึกธนูเฮ้ย นะครับก็ สำหรับคลิปที่แล้วนะครับเราก็สอนวิธีปั๊มไปนะครับคุณแม่กำลังปั๊มวัวอยู่นะครับ วัว วัวบินได้ วัวบินได้ เฮ้ยวัวบินได้วัวบินได้ skill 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 นะครับ เตือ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 
แบ็คโปรโมชั่นพิเศษเว้ย
ไก่เยอะเกินเอ้ยมันวัวเยอะเกิน โปรโมชั่นพิเศษเย่ โอเค
เฮ้ยจะโปรโมชั่นนี้ด้วยอะ
เอ้ยลืมลืมใช้ skill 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 จ่อจ่อเฮ้ยจ่อเอ้ยกดคลิกมั่วเอ้ย
เฮ้ยแบ็คเดี๋ยวไปตะลุยเอนเดอร์เอนเดอร์เวิลด์เนาะ
เอ้ยดาบดาบทิ้งดาบทำไม
ตะลุยเอนเดอร์เวิลด์ว่ะ
เออเออเดี๋ยวไปข้ามก่อนนะครับ
เฮ้ยมังกรโดนฆ่าไปแล้ว
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็จบ คลิปเพียงแค่นี้นะครับก็